ผมเชื่อว่าหลายๆคนสนใจครับคือการที่เขาพยายามจะเสนอให้ ถ้าผมใช้คำแรงๆคือล้มรัฐธรรมนูญตรงนี้เขาทำผิดไหมนะครับอาจารย์คมสันมองผิดไม่ผิดครับ
ตอบก่อนอธิบายนะ
<laughs> เชิญครับ
ตอบก่อนอธิบายว่าผิดฮะ
ครับ
เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ขัดต่อหลักการตามรัฐธรรมนูญ คือถ้ามองทีละร่างเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า มันเป็นการแก้ไขเป็นเรื่องๆนะฮะตอนที่เขาแก้ไขครั้งที่แล้วแล้วโดนคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะเขาโละเข่งนะยกเข่งเลยเอาทั้งฉบับเลยนะฮะแล้วก็จะไปตั้งสสรแต่ว่ามันก็มีแนวคิดที่มันลอดออกมาว่าจะเอาแบบไหนบ้างนะภายใต้สสรที่จะเกิดขึ้น นะครับแต่คราวนี้ก็ทำแนบเนียนเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยไว้ฮะคือศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยครึ่งๆกลางๆไว้เหมือนกันนะตามที่ท่านวสันต์ที่ท่านชอบพูดเนี่ย พูดไปพูดมาแล้วพันตัวเองอะไรไม่คือตามปกติแล้วคนเป็นประธานศาลหรือเป็นศาลนี่ก็ไม่ค่อยพูดกันเยอะแต่ท่านพูดเยอะเป็นพิเศษจนน่ากังวล
กลัวแพ้คุณสดศรี
อันนั้นปล่อยก็เพี้ยนเป็นพิเศษนะฮะ ทีนี้ถ้าเราไปดูทั้ง3ร่าง เราก็จะพบว่า3ร่างนี้แก้อะไรบ้าง1ร่างแรกเนี่ยนะฮะเขาแก้เรื่องของ สมาชิกวุฒิสภา
ใช่
การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา แต่เนื้อหาที่สำคัญของร่างนี้ก็คือ การที่สมาชิกวุฒิสภานั้นจะสามารถ นะฮะลงเลือกตั้งได้ต่อเนื่องโดยไม่มีการเว้นวรรค พูดกันง่ายๆว่าไม่เว้นวรรค
ครับ
เป็นต่อไปเรื่อยๆ นะฮะอันที่สองนะครับ ร่างที่สองก็คือเป็นร่างที่แก้ไขเรื่องของ190แหละนะฮะอย่างที่คุณบรรทูลพูดไว้เมื่อสักครู่ว่าจริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้มีอะไรแล้วมันมีปัญหาเรื่องกฎหมายมันไม่ออก นะครับนะฮะแล้วก็ตอนแก้190เนี่ยประสบการณ์มันมีเยอะมากเรื่องของการใช้บทบัญญัติมาตรา224ในรัฐธรรมนูญปี40เนี่ยก็คือมาตรา224ในรัฐธรรมนูญปี40ก็กลับมาเป็นร่างนี้ที่เขาแก้ไข นะตัดออกหมด6วรรคเหลือแค่2วรรค นะฮะ2วรรค สั้นๆนะฮะเหมือนกับรัฐธรรมนูญปี40นะครับร่างที่3ก็เป็นร่างที่แก้ไขมาตรา68กับมาตรา237นะฮะอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าจะแก้เพื่อยกเลิกคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่ 18 ถึง 22/55 เมื่อกรกฎาคมปี 55 ที่วินิจฉัยเรื่องยุบพรรคที่พี่วิรัตกับหลายคนได้ไปเสนอแหละเป็นการแก้เพื่อจะไปยกเลิกคำพิพากษาของศาลนั้น นะฮะเพราะคำพิพากษาของศาลเนี่ยวางหลักการไว้ 2-3 เรื่อง อันที่1ก็คือ วางหลักการเรื่องของการที่ประชาชนนั้นสามารถใช้สิทธิ์ นะและเสรีภาพในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ย ยื่นต่อศาลยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ยุติการกระทำของบุคคลที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หรือการได้มาซึ่งอำนาจนะโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการล้างคำพิพากษาในส่วนของการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเรื่องนี้ก่อน นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในทางวิชาการและถ้าเราไปศึกษารัฐธรรมนูญจริงๆนะครับ คำพิพากษาฉบับนี้น่าสนใจในเชิงพัฒนาการของสิทธิเสรีภาพประชาชนที่ได้รับการขยายสิทธิโดยศาล นะฮะรับการขยายสิทธิโดยศาล นะในต่างประเทศเนี่ยถ้าหลายท่านได้ศึกษารัฐธรรมนูญในต่างประเทศเรื่องสิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญต่างประเทศเขาไม่เขียนกันมากนะเขาเขียนกัน2มาตราก็มีบางประเทศเขียนมาตราเดียว บางประเทศเขียน3มาตราแต่ว่าโดยทั้งหมดแล้วเนี่ยประเทศที่เขียนสั้นๆในเรื่องสิทธิเสรีภาพทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่าการพัฒนาการซึ่งสิทธิและเสรีภาพนั้นอาจจะได้รับการพัฒนาสิทธิ เพิ่มเติมหรือรับรองเพิ่มเติมได้โดยองค์กรผู้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ นะและองค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญที่สำคัญก็คือ ศาลสถิตยุติธรรมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูทำไมต่างประเทศเนี่ยนะฮะประชาชนก็มีสิทธิเสรีภาพมากเลย นะโดยไม่ต้องเขียนอะไรไว้มากแต่ประเทศไทยเขียนเยอะ <laughs> ยังจะใช้ไม่ค่อยได้เพราะว่าพยายามจะให้มันน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนี่เมื่อศาลรับรองแล้วเนี่ยบทบัญญัติมาตรา27เนี่ยรับรองไว้ด้วยนะครับว่า สิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยนะ ที่ได้รับรองไว้ตามรัฐธรรมนูญนี้ นะว่าโดยชัดแจ้งหรือโดยปริยายหรือโดยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ย่อมมีผลผูกพันองค์กรของรัฐทุกองค์กร นะฮะเพราะฉะนั้นในหลักการเรื่องของการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยคำพิพากษาของศาลเนี่ย ผมว่ามันเป็นหลักการสำคัญที่ถ้าเรามองแล้วในเชิงประเทศที่เป็นนิติรัฐเนี่ยนะเราถือว่าเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญ นะฮะแล้วข้อสำคัญก็คือว่า ถ้าเรากลับไปดูในหลายประเทศที่เขาพูดถึงเรื่องของการใช้อำนาจทั้งหลายเนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน นะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยมันทำลายอำนาจตรวจสอบ ที่สำคัญคือทำลายอำนาจและสิทธิในการตรวจสอบของประชาชนทั้งหมดเลยตั้งแต่มาตรา 68 จนถึงมาตรา 190 นะฮะเพราะมาตรา 190 เป็นมาตราสำคัญในการคุ้มครองฐานทรัพยากรของชาติเป็นมาตราสำคัญในการคุ้มครองสิทธิ ขั้นพื้นฐานของประชาชนในการประกอบอาชีพนะเป็นมาตราสำคัญที่ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการตรวจสอบการใช้นโยบายของรัฐบาลต่อนโยบายต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องน้อยน้อยเรื่องที่ประชาชนจะเข้าถึงได้แต่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้และถ้าเมื่อใดที่เขาเข้าถึงได้เขารู้เรื่องเขาสามารถตรวจสอบการกระทำของรัฐบาลที่เป็นฝ่ายบริหารได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำลายทั้ง68การทำลายมาตรา190ให้กลับไปฐานที่เก่าทั้งที่มันมีพัฒนาการในการพัฒนาสิทธิเพิ่มขึ้นมีการพัฒนากระบวนการตรวจสอบโดยภาคประชาชนเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นการทำลายดุลที่ไม่มีการวางไว้เดิมแล้วเนี่ยตามหลักการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมให้กลายเป็นหลักการประชาธิปไตยโดยผู้แทนโดยที่ไม่มีการมีส่วนร่วมของประชาชนมันคือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง
มันมีคนถามว่าถ้าสมมติมันไม่ให้บ้านเมืองมันวุ่นวายไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็ไม่ให้บ้านเมืองมันเหลวแหลกไปมากกว่านี้ ศาลรัฐธรรมนูญควรจะทำอะไรกับเรื่องที่มีการไปยื่นคำร้องตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
ครั้งนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าใช้เซนส์เอาว่ามันแปลกๆหนึ่งฝ่ายบริหาร อยากจะล้มรัฐธรรมนูญปี 50 โดยการไปแก้ 291 ฝ่ายบริหาร ไปมีอิทธิพลเหนือฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อที่จะแก้ 291 291 บอกว่ามันเป็นเรื่อง รัฐธรรมนูญที่บอกถึงวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา เขาไปแก้ไขแทนที่จะให้รายมาตราเขาให้ฉีกทิ้งและ ล้มได้ อันนี้ก็ทำแม่งอันที่หนึ่งนะ อยู่ดีๆจะไปแก้ มาตราที่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญได้เป็นรายมาตราบอกว่าให้แก้ไขทีเดียวทั้งฉบับได้ตั้งสสรใหม่ได้อันนี้ทำแม่งอันที่หนึ่ง อันที่สอง พอดูอย่างนี้มันไม่น่าจะทำได้ ก็มีคนส่งศาลรัฐธรรมนูญว่าการกระทำดังกล่าว ไม่น่าจะกระทำได้ ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่พูดโดยตรงว่าไอ้การกระทำดังกล่าวเนี่ยทำไม่ได้แต่บอกว่าไม่น่าจะทำได้ พอไปใส่บอกไม่น่าจะทำได้มันบอกมึงยังไม่ได้ตัดสิน อันนี้ฟังข้อมูลไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเมื่อศาลรัฐธรรมนูญไปรับ โดยตรงจากประชาชนตามมาตรา 68 ให้วินิจฉัยเรื่องนี้ มันไปแก้ 68 บอกว่าที่บอกว่ารับได้นั้นน่ะ แก้ใหม่ให้มึงรับไม่ได้ มันทำแม่งไหม มันทำแม่งไหม เพราะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์คมสันบอกอำนาจธิปไตยเนี่ยอย่างน้อยมี3ฝ่าย ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ ฝ่ายบริหารไปครอบงำนิติบัญญัติ เพื่อที่จะไปออกกฎหมาย เสร็จแล้วพอ ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการบอกว่าทำไม่ได้เพราะขัดกฎหมาย มันบอกถ้าให้กูแก้กฎหมายให้ทำให้ได้ จะได้เหนือฝ่ายตุลาการ ตกลงแบบนี้ผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะทำได้ ถ้าอย่างนั้นก็กลายเป็นว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งกูใหญ่สุดในประเทศไม่ต้องถูกตรวจสอบโดยฝ่ายตุลาการถ้าตุลาการจะเอายังไงกูก็แก้กฎหมายให้มึงทำอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกัน ตกลงเราเคยทำไปแล้วศาลบอกทำไม่ได้ผิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแก้กฎหมายให้มันถูก แบบนี้ในระบอบประชาธิปไตยไม่น่าจะทำได้ผมคิดพื้นๆไม่ลึกซึ้งอย่างที่อาจารย์คมสันวิเคราะห์เมื่อกี้นี้ ผมดูแล้วอันนี้ถือว่าเป็นการขัดต่อระบอบประชาธิปไตยอย่างแน่นอน
มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือว่าการแก้ไขมาตรา 111 นะในเรื่องจนถึงมาตรา 120 กว่าๆนะของสวเนี่ยนะครับ เรากลับไปดูภารกิจของสวว่าสวนั้นใช้อำนาจในการตรวจสอบ ก็คือการถอดถอนอยู่ด้วย ใช้อำนาจในการ ได้มาซึ่งองค์กรอิสระ ซึ่งใช้อำนาจในการตรวจสอบอยู่ด้วย และเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสวนะฮะทั้งหมดเลยให้มาจากระบบของการเลือกตั้งก็อย่างประสบการณ์ที่ผ่านมานะอย่างที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ท่านได้พบมาแล้ว หรืออย่างที่เราพบกันมาในอดีตเราก็พบว่า จริงๆสวก็คือสส เขตใหญ่ที่มีคะแนนเสียงน้อยกว่าสสเขตเล็ก นะไม่ต่างกับสสนะฮะใช้วิธีไม่ต่างกันเลยแล้วก็ได้คะแนนน้อยกว่าสสเขตเล็กแต่อ้างว่าความเป็นผู้แทนปวงชนในฐานที่ใหญ่กว่า นะฮะแล้วก็สำคัญก็คือในต่างจังหวัดเราจะพบว่า อาศัยแอบอิงฐานพรรคการเมืองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะก็คือการทำลายอำนาจตรวจสอบอีกแบบนึง
ผมคิดว่า เวลาเราพูดถึงเลือกสวเนี่ยต้องชัดอย่างที่ผมพูด เราไม่ได้เลือกผู้แทน ตามรัฐธรรมนูญ50นะฮะเพราะผู้แทนมีแล้วเลือกแล้ว เรากำลังจะเลือกผู้ทรงคุณวุฒิถ้าเลือกแบบ50นะฮะจังหวัดหนึ่งเลือกคนเดียว เราเลือกผู้ทรงคุณวุฒิไม่ได้เลือกผู้แทนเพราะผู้แทนมีสสแล้ว สมัยผมเนี่ยยังเป็น concept เลือกผู้แทนอยู่ อย่างที่อาจารย์พูดแล้วมันมีปัญหาหนัก สรุปให้ฟังนิดเดียวว่าปัญหาหนักเนี่ยมันเกิดยังไง เพราะผมเข้าไป ในสมัยรัฐบาลนั้นคือคุณชวนเป็นนายกเมื่อปี 43 ปีแรก ก็พูดได้ว่าเมื่อสวไม่ถูกพรรคการเมืองครอบงำ เราเป็นอิสระพอสมควรในปีแรก ผมเป็นคนอภิปรายที่จะคว่ำพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายของรัฐบาลชวน ถ้ายังจำได้ แล้วก็ออกมาว่าในที่สุดคะแนนลงมติของสวคะแนนเท่ากันพอดีระหว่างเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ถ้ารัฐบาลวิปรัฐบาลพยายามใช้อิทธิพลเนี่ยมันไม่ออกมาหรอกไอ้เท่ากันอย่างเงี้ย จนกระทั่งประธานชื่อสนิทวรปัญญาต้องลงมติว่าเห็นด้วยมันจึงผ่าน เรียกว่าพวกนี้ก็ใจเต้นเลยว่าเฮ้ยไอ้สวพวกนี้มันเอาจริงเว้ย ขึ้นต้นมันยังพอใช้ได้ ในบรรดาที่พอใช้ได้เนี่ยมันมีพวกนะพวกเดียวกับพวกพรรคการเมืองจำนวนหนึ่ง เพราะว่า พ่อมันเป็นสสหรือบางคนลูกมันเป็นสส บางคนน้องบางคนพี่พวกนี้เอาละพอจะทำใจได้ แต่ถัดมาพอทักษิณเข้ามาปี 44 มันค่อยๆไปทีละคนมันจ่ายเงินเดือน 50,000 ให้กับสว เป็นรายเดือนและเป็นรายครั้งเวลาจะเลือกกกต.ปปช.มันจ่ายเป็นรายครั้งกันอีกมันมีคนจ่ายกันแล้วกันแล้วมันมีหัวหน้ามันเริ่มเกิดหัวหน้าทีมจ่ายเงินในสว ตกลงนี่เงินไป ถัดมา พอน้องอยากจะเป็นอธิบดี หรือเป็นรองอธิบดีหรือเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ตัวพี่มันถูกแล้วถูกมาครอบว่าอยากให้น้องขึ้นตำแหน่งไหมถ้าอยากมึงต้องช่วยกูโหวตสวค่อยๆเอ็นเอียงไปอีก ถัดออกมา เมียก็ดีลูกก็ดีจะทำอะไรมันมาเกี่ยวแล้ว และ สุดท้าย ปีสุดท้ายผมนึกว่าไอ้สวพวกนี้เนี่ยมันจะคิดถึงบ้านเมืองเพราะว่าอีกปีเดียวมันก็จะออกรู้ไหมมันเสือกคิดถึงตัวมันเองว่า พอหมดจากสวเขาห้ามไม่ให้เป็นสวอีกสมัยหนึ่งกูจะไปเป็นสสกูจะได้เข้าเอี่ยวกับมัน เลยวิ่งเกาะพรรคการเมืองอีกแสบหนักเข้าไปอีกในปีสุดท้าย ตกลงเพราะเราได้คนพันเดียวกันไง เราได้ผู้แทนเหมือนกันไง เพราะฉะนั้นอีตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญผมจึงแข็งมากเลยบอกว่าถ้าอย่างนี้มีสภาเดียวอย่าไปเสียเงินอีกพันล้าน ถ้าจะมีสองสภาเปลี่ยน concept ใหม่ไม่เอาผู้แทนเอาผู้ทรงคุณวุฒิมันจึงออกมาว่าเลือกผู้ทรงคุณวุฒิแต่ไอ้พวกนี้ก็ยังพูดอยู่ตลอดเวลาว่าสวเป็นผู้แทนไม่มาตามสัดส่วน และประชาชนก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้จะทำไงให้เขาเข้าใจประเด็นนี้เอาละนี่ก็แถมเรื่องสวไปด้วยกันแล้วกัน
ก็ มันก็คือหลักการก็คือมันกลายเป็นการทำลายดุลไปเช่นเดียวกันก็เป็นหลักการอันหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองภาพรวมๆแล้วเนี่ยผมเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือว่าบทบัญญัติของเรื่องสวไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนโครงสร้างเท่านั้น มันเป็นการทำลายอำนาจตรวจสอบ ในรูปแบบหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ต้องมองโยงพร้อมกันทั้ง3ฉบับ อย่าแยกฉบับมองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้เสนอเป็นคนกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็
คนเดียวกัน
ทั้งหมดแล้วเนี่ยทำด้วยเหตุอะไร นะฮะมีโมทีฟอะไรมีมูลเหตุอะไร นะฮะมูลเหตุสำคัญก็คือถ้าไปดูให้ดีนะครับสสแก้เรื่องสวสวแก้เรื่องสส
ผลัดกันเกาหลัง
ผัดกันเกาหลังนะอย่างนี้ฝรั่งก็เรียกว่า conspiracy theory ทฤษฎีสมคบคิด
ร่วมคิด
นะสมคบคิดเพื่ออะไรเพื่อการกระทำต้องห้ามตามมาตรา 122 ก็คือการกระทำที่ขัดกันซึ่งผลประโยชน์ ของบรรดาสมาชิก นะตัวนี้เนี่ยคือเจตนา ที่ทำให้ต้องแก้ไขเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะดังนั้นเนี่ยผลประโยชน์ที่ว่าทั้งหมดมันไม่ได้มาเพื่อประชาชนนะมันเพื่อประโยชน์ของบรรดาสมาชิกที่นั่งอยู่ในนั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันคือการพยายามเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางภายใต้โครงสร้างของรัฐธรรมนูญซึ่งเรียกว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ผลประโยชน์ที่จะได้พวกนั้นนะครับ เดือนละ200,000เท่านั้น ผลประโยชน์น่าจะตกอยู่กับใครสักคน ไม่ใช่พวกนั้น แล้วก็แน่นอนพวกผมนอกจากไม่ได้แล้วเนี่ย ผมยังต้องเสียให้พรรคเลยต้องขออนุญาตแก้ข่าวนิดหน่อย ขอบคุณครับ
ผมมีข้อสังเกตฟังอาจารย์หลาย ๆ ท่านมาตราที่ถูกแก้เนี่ยท่านสังเกตนะครับ คือมาตราที่ใช้งานได้ คือมาตราที่ควบคุมการใช้อำนาจของรัฐได้ แต่สังเกตว่ามาตราอย่างเช่น ผมนึกตอนนี้มาตรา 66 รู้ไหมครับเรื่องอะไร เรื่องสิทธิชุมชนในการร่วมจัดการใช้ประโยชน์ทรัพยากรจากภาครัฐ ไม่เคยใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นมาตราเหล่านี้ไม่เคยถูกแก้ คือชุมชนวันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในการร่วมจัดการกับทรัพยากรศาลก็ ลังเลใจในการที่จะมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับคดีที่ชุมชน จะใช้สิทธิ์มาตรานี้ หลังสุดชุมชนถูกฟ้องเรื่องคดีโลกร้อนท่านคงเคยได้ยินนะฮะจ่ายค่าปรับไปล้านกว่าบาทนางกำจายที่อยู่ที่ตรังเป็นต้น มาตราเหล่านี้จะไม่เคยถูกหยิบมาแก้ไขในรัฐธรรมนูญงั้นเป็นข้อสังเกตว่ามาตราที่ใช้งานได้กระทบกับ การควบคุมอำนาจรัฐจะถูกหยิบมาแก้ทุกครั้งในเวลาที่มีแก้รัฐธรรมนูญ มาตรา 190 มีอีกอันนึงนะครับ ลอง ฟังดูแล้วกันนะครับถ้าจะไม่อยากให้เป็นที่รับรู้ก็เดี๋ยวค่อยไปตัดตอนออกอากาศ จริงๆเนี่ยการกลับไปใช้โมเดล 224 ตามมาตรา 2540 เนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาที่ผู้ต้องการแก้ใช้ เพราะว่าอะไรนะครับ ตอนมี คดี เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือการยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญว่าการเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาความหลากหลายชีวภาพซึ่งประเทศไทยเป็นภาคี ต้องเข้าสภาหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าต้องเข้าสภาและสุดท้ายก็ผ่านกระบวนการเหตุผลที่ศาลวินิจฉัยคือการเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาความหลากหลายชีวภาพ กระทบเขตอำนาจแห่งรัฐ
ครับทีนี้เดี๋ยวมีคำถามมาจากข้างล่าง ถามว่าอยากจะขอให้วิทยากรทุกท่านฟันธงว่า เขาจะสามารถแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ได้สำเร็จหรือไม่เพราะอะไรแล้วถามต่อมาว่าถ้าเขาแก้ได้สำเร็จพวกเราควรจะทำอย่างไรต่อไปครับ เชิญครับพี่
มือไม่พอนะครับ ยกเท้ายกอะไรด้วยก็ยังสู้ไม่ได้นะครับสวส่วนหนึ่งกลับ ไปรับอันนี้มาแล้ว นะครับจำนวนหนึ่ง แต่สวสรรหาส่วน ยังโอเคนะครับ ในมุมหนึ่งที่สวสรรหาคุยกันก็คือการที่ล้มสวสรรหาไปเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปรัฐหรือไม่ ถ้าเปลี่ยนแปลงรูปรัฐมันก็โดน291วรรค2อย่างที่ ผมเรียก1วรรค2อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผลประโยชน์ทับซ้อนที่พูดถึงน่าจะชัด สลับกันสสเสนอสวสวเสนอสสเนี่ยค่อนข้างชัดเพราะงั้น จุดสำคัญก็คงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ทุกประเด็นแม้กระทั่งประเด็นที่ ลงมติหลังสุดไม่ชอบแต่เห็นประธานจะถอยแต่นิคมยังแข็งอยู่ก็ลอง ดูท่าที
ไม่ถอยละ สมศักดิ์จะเอนะฮะ
ไม่ถอย
ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
อ๋อเดินหน้า
เดินหน้าฮะเดินหน้า
โอเค
หลังจากคุยกันเรียบร้อย
โอเคนะครับ
หลังจากนายใหญ่สั่งมา
อ๋อ
ไม่ถอย
เพราะงั้นก็คงต้องไปทางนั้นนะครับพวกผมกำลังยกร่างอยู่ทุกมุมทุกมิติ เพราะงั้นวันนี้ถ้าจะขอความกรุณาคือผมขอเทป ของทุกท่าน หนึ่งผมที่มาไม่ทันไม่ว่าของท่านอาจารย์เจิมของท่านอาจารย์คมสันหรือใครจะขอเทป
คืออย่างนี้ท่านวิรัตในมุมของอำนาจของสภาใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ
ที่ ท่านสวสมชายไปยื่นไว้ไอ้122เนี่ยนะฮะมันไขว้กันมันขัดกันผลประโยชน์อยู่เนี่ยนะฮะอันหนึ่งนะฮะที่ศาลรับไว้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วมันมีหนทางไหนอีกนอกเหนือจากเรื่องวันของการแปรยติแล้วจะไปแค่ยื่นถอดถอนจ๊ะเอ๋ประธานสมศักดิ์เนี่ยก็ไม่ได้
การเปลี่ยนแปลงรูปรัฐนะครับการเปลี่ยนแปลงรูปรัฐอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับมุมนี้ นะครับ
ขวาง
หลายมุมอันนี้หลายมุม แต่กำลังดูกันแต่แน่ๆก็คือผมยื่นตั้งแต่
ครับ
พรบร่วมทุนอันนี้ยื่นกับคุณไพบูลย์ ยื่นพรบ2ล้านไอพรบ2ล้านล้าน ซึ่งขัด1691อันนี้อาจจะขอความรู้จากท่านผู้รู้ทั้งหลายแต่กำลังยกร่างนะครับเพราะว่าถ้าปล่อย2ล้านล้านไปมันก็ชิบหายนะครับโทษพูดตรงๆ ประเทศเดือดร้อนกันแน่เพราะทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ผม โต้แย้งคณะ วิทยากรทั้งหลายบอกพวกในสภาได้ประโยชน์ไม่ใช่ได้แค่200,000ต่อเดือนที่เหลือก็ คุณพ่อได้ไป นะครับน่ากลัวทีเดียวแล้วก็ดึงดันทุลังตะแบงข้างถูไปน่ากลัวมากนี่คือประเทศไทยซึ่ง ต้องใช้คำว่าสภาซอมบี้เพราะสื่อเขาให้สัญญาผีจีนนะครับผีจีนกระดึบกระดึบ จริงๆเลยครับโอ้โหน่ากลัวมากนี่คือบ้านนี้เมืองนี้นะครับ พวกผมทุกคนจะแปรยติทุกประเด็นทุกมาตราไปคนละทิศคนละแล้วก็ว่ากันครับ
ผมขอตอบคำถามตรงนี้นิดหนึ่งว่า คิดว่าเอาอยู่ไหม คือบ้านเมืองจะสามารถสกัดกั้นการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ได้ไหม ผมตอบตรงๆนะ จากใจจริงๆนะ ผมคิดว่ายาก ยากที่จะสกัดกั้น ผมมีความรู้สึกนี่เกิดจากความรู้สึก ผมคิดว่า คนที่จะสกัดกั้นได้เนี่ย คงต้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ คราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะกินดีหมีหรือจะมีกินความกล้าขนาดไหน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่มี backup จากประชาชน ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยผมดูแล้วประชาชนอ่อน ทำไมถึงอ่อน เขาบอกเขาแก้รายมาตราไง เขาก็อธิบายเทคนิครายมาตราไปเฉยๆ เขาคนไม่เห็นภาพรวม ไม่รู้ว่าลึกๆมันคืออะไร มันผูกกันยังไง อย่างที่เราพูดกันในวันนี้ ตกลงก็เห็นเป็นเพียงแค่ 190 เขาก็บอกโอ้ยุ่งจะตายมาก่อนนี่เรื่องเข้าสภาหมด มันหาเรื่องไป เขาบอกก็แก้ 190 ก็ดีแล้ว ไปแก้ 237 เขาก็บอกอะไรว่าคนทำผิดไม่เอาผิดแต่คนทำเสือกไปเอาทั้งคลอกทั้งหมด เอามันก็ดีเหมือนกัน คือมันดูเป็นชิ้นๆนึกออกไหมครับ พอดูเป็นชิ้นๆก็บอกว่า และเขาก็บอกว่าแก้กลับไปเหมือนปี 40 ยังไงเล่า ก็40 237วรรค2ก็ไม่มีก็ไอ้เจิมมันเสือกใส่เข้ามา190ก็ไม่เคยมีก็ไอ้เจิมเสือกใส่เข้ามาบังเอิญผมเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตี2มาตรานี้ แล้วเขาก็บอกว่า68นี่ก็ทำให้มันชัด เขียนเก่ามันคลุมเครือไปซะทางเดียวเลยอัยการอัยการช่วยดูแล ใช่ไหมวุฒิก็เอา มันต้องยึดโยงกับประชาชนมันต้องมาจากการเลือกตั้ง ตกลงประชาชนก็มองมัน ก็ดูดีเหมือนกันนะแล้วมันคล้ายๆรัฐธรรมนูญปี40เราชอบไม่ใช่เหรอ ตกลงผมคิดว่าแล้วจะให้ศาลรัฐธรรมนูญ9คนเนี่ยนะครับ ผมเกรงว่ามันจะมีปัญหา และดูกระบวนการประชาชนในขณะนี้ผมว่าอ่อนถ้าพูดกันตรงๆนี่พูดครั้งนี้นี่มันพูดไปเนี่ย ใจไม่ดีนะ <laughs> ไม่ได้อยากให้เป็นนะแต่ผมเดาว่ามันจะแก้ได้สำเร็จ
อาจารย์ครับงั้นผมถามแทนนิดนึงถ้าทำยังไงฮะที่จะให้ประชาชนเนี่ย มีความตระหนักรู้มากกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญคือมีพลังคือจริงๆผมเชื่อว่าประชาชนมีพลังแต่เพียงแต่ว่าอย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกเนี่ยคือเขามองว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่อันนั้นก็ดีเพียงแต่ว่าเขาอาจจะลงไปไม่ลึกพอเนี่ยทีนี้มันจะทำไงดีอาจารย์ที่จะให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็รวมตัว ทำให้ได้เนี่ยฮะ
ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมนั่งดูสื่อทั้งหลายเนี่ย ก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนี่พูดกันตรงๆแล้วผมก็ดู NGO หรือองค์กรพัฒนาเอกชนอย่างบรรทูลเนี่ย คุณบรรทูลนี่เป็นคนรู้เรื่องนี้ดีมาก เรื่องสัญญาระหว่างประเทศเรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เนี่ยเขารู้ดีมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทย ตอนผมร่างรัฐธรรมนูญมาตรา190เนี่ย ผมก็ได้เชิญคนต่างๆพวกนี้เข้ามา แล้วก็ถึงออกมา190ที่มีคนบอกว่าแม้แต่ต่างประเทศเห็น190บอกโอ้โหมันก้าวหน้าน่าดูเลยคือมันไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่พอมาตอนนี้เขาจะลื้อ ผมก็เห็นพวกวิทูลพวก NGO ก็ไม่เห็นพูดอะไรเท่าไหร่ได้แต่บ่นกันงึมงำงึมงำงึมงำอันนี้พูดผมชอบพูดตรงนะครับ
เวลาเราก็ดำเนินมาถึงรายการสุดท้ายช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณที่ให้ความสนใจกับการจัดเสวนาในครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อไปจะมีเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบทางหนังสือพิมพ์แนวหน้าแล้วก็ทาง ISU TV นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองครับที่มาร่วมรายการครับอาจารย์ครับขอบพระคุณ อาจารย์คมสันโพคงครับขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณคุณประชาไทยนะครับคนกันเองขอบพระคุณคุณวิรัตฮะกัลยาศิริครับจากประชาธิปัตย์ครับขอบพระคุณคุณพันทูลเศรษฐศิโรจน์ครับแล้วก็อาจารย์พิชัยขออนุญาตกลับไปสอนหนังสือแล้วนะครับจนกว่าเราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งคงเร็วๆนี้นะครับ